บักอื้อเฮาฟักทองเรา เอาลงไปแล้วเรียบร้อยครึ่งหม้อ เตรียมที่จะ อ่า เชื่อมเนาะเชื่อมอันนี้ก็สิเอาไว้ถ้านึ่งเนาะพี่น้องที่เหลือนี่เนาะ ฟักทองหนึ่งลูกเนาะทำทั้งเชื่อมทั้งทำทำทำทั้งนึ่งนั่นแหละนะคะตอนนี้ก่อไฟแล้ว ตอนนี้ก็คือเหลือ เอาน้ำตาลมาเชื่อม น้ำตาลกับเกลือเด้อพี่น้องนะคะในการเชื่อม เราล้างมาแล้วเรียบร้อยเด้อ แช่น้ำปูนด้วยเด้อพี่น้องแช่น้ำปูนด้วยยิ่งแข็งๆดีเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลก่อนเดี๋ยวความจะกะเอาเด้อ เดี๋ยวคำนวณเอาเด้อพี่น้องนะคะเราจะคำนวณเอา เราชอบหวานเราก็ใส่เยอะไม่หวานเราก็ไม่ต้องใส่เยอะแต่เวลาเราเราไม่ค่อยชอบหวานเนาะเราก็จะไม่ใส่เยอะเชื่อม เดี๋ยวเราก็เอากะทิมาโรยใส่ถ้าเราอยากกินใส่กะทิไม่อยากใส่เราก็กินเชื่อมไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เกลือมาใส่นิดหน่อยนะคะ เชื่อมใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือเนาะ ใส่หลายบ่ได้เด้อพี่น้องมันสิเค็ม ตาไปไปนอนมันสิเอาแบบ เดี๋ยวก่อนเราสิเอาแบบหนึ่งหรือสิเอาแบบ จะเอาไปหนึ่งมากเลยนี่ เอาไปแล้วสิไปหาอยู่หน้าดอก หนึ่งแล้วสิไปหาอยู่หน้า ถ้าหนึ่งเราก็เชื่อมซะก่อน ต้องเชื่อมอยู่ เชื่อมใส่น้ำตาลแล้วก็สิเอากะทิมาใส่ เฮ็ดน้ำเชื่อมน้ำกะทิจังค่อยเอาไปให้มื้อแลงอยู่หน้าก็ได้ดอกคัน ตาเราบ่เน้นน้ำตาลดอกพี่น้องเพราะเราบ่เราบ่มักน้ำตาลเนี่ยหอมก็บ่ค่อยเน้นน้ำตาลเนาะ <coughs> นี่แหละถ้าถ้าถ้ามันอ่ะ ขึ้นฟองเราก็ตักออกมาแหละพี่น้องนะคะ ตักออกที่มันเป็นฟองออก ค่อยตักที่มันเป็นฟองออก เราไม่เราก็เอาเม็ดเขาออกเอาเม็ดเขาออกแล้วก็เชื่อม ต้มน้ำเชื่อมละให้หอมเชื่อม จนกว่าเราสิฟดลงไปเนาะ ฝาเชื่อมเรา ตัวนี้ก็ ถ้าเราอยากนึ่งเนาะเราก็นึ่ง ตัวนี้ ใช้สำหรับนึ่งเนาะ ถ้าเราอยากจะนึ่งเราก็นึ่ง แต่ว่าเราจะทำน้ำเชื่อมก่อนเดี๋ยวเราค่อยนึ่งทีหลังเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปเอาเอ่อ ซึ่งซึ่งมาใส่ถ่านตั้งประมาณกะ เดี๋ยวมันเหลือบ่หลายแล้วเดี๋ยวหอมจะใส่หม้อหวดนึ่งเอาดอกพี่น้องนะนึ่งใส่หวดเอาเพราะว่า เอ่อ เพราะว่าเราใส่ถ่านเนาะเราใส่ถ่านในการ ในการเชื่อม เดี๋ยวเราก็จะต้องหากะทิสักกล่องหนึ่งมาแล้วก็มาโรย เฮ็ดเป็นน้ำเชื่อมกะทิแล้วก็มาจิ้มใส่มันก็จะแซ่บเราก็มาโรยใส่เดี๋ยวยอมก็จะไปหาพริกนะคะ เพื่อมาอ่า ตำส้มตำเนาะใส่ยอดผักเกษตรยอดผักเกษตรหลายหลายพี่น้อง ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะไปหาอ่าโน่นๆๆยอดผักเกษตรเต็มเลยพี่น้อง แล้วก็อยู่ทุ่งนาก็มียอดผักเกษตรเยอะมากนะคะ มีมีเอ่อมะนาวอยู่ตอนนี้มีมะนาวมะขามแต่ว่า ขาดพริก ขาดมะเขือเทศเนาะ อาจจะตำธรรมชาติก็ได้ดอกพี่น้องแม้แต่ตำใส่อ่ายอดมะขามอ่อนนะยังแซ่บเด้อพี่น้องแม่เนาะ แม่ยายข้าวหอมนี่เลาตำใส่ใบมะขามอ่อน ยังออกรสแซ่บนะคะ คุณไปบ้านอ้ายสกายแล้ว ไปแวะอันบ้านพญสมแหน่เอาเงินไปเพิ่นแหน่ซั่นดอก ไปฝากธนาคารหมู่บ้านบ่ได้เฮ็ดแท้ เอ ที เอ็ม เลยกดออกบ่ได้ซ้ำ เขาบ่ให้เฮ็ด เอ ที เอ็ม มันยังน้อยอยู่ ก็เลยได้แค่เปิดบัญชีไม่ได้เปิด เอ ที เอ็ม เนาะสิบห้าปีเขาถึงให้เปิด เอ ที เอ็ม ก็เบิกก็ได้อยู่แต่ว่าก็บ่เบิกดอกเอาไว้ให้เป็นบัญชีเลาศพละร้อยพี่น้องเพิ่นเสียชีวิตผู้เฒ่านะคะศพละร้อยยี่สิบร้อยหนึ่งแล้วก็ยี่สิบบาทอีกเนาะในหมู่บ้านแล้วก็ เจ้าอื่นอีกยี่สิบบาทเฮ็ดสามอย่างแล้วก็ สิ้นเดือนนี้ต้องจ่ายเอ่อวันละบาทอีกเนาะต้องจ่ายวันละบาทอีกร้อย อ่า ร้อยแปดสิบห้าบาทอีกนะคะสิ้นเดือนนี้รายจ่ายเนาะ ก็คือทำไว้นั่นแหละนะคะทำไว้ถ้าไม่ทำแล้วมันก็ ไม่รู้ว่ามันเอ่อ วันข้างหน้าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราใส่น้ำไว้เยอะแล้วแหละแล้วก็เผื่อการเอ่อที่เขาจะเป็นฟองออกมันจะได้ สวยงามเนาะเอาที่เป็นฟองๆออก คือเขาเขาควัดเอาในเขาออกแล้วนะคะเมล็ดเขาเราเอาออกแล้วเนาะ นี่เราจะเอาไปตากแดดเด้อพี่น้องนะคะเมล็ดเมล็ดของเขาเนี่ยเราจะเอาไปตากแดดเด้อ ตากแดดเนาะเอาไว้ถ้าเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์ต่อไปเนาะ ลูกละสี่สิบบาทนะคะลูกใหญ่มากเนาะแต่ว่าก็ ก็สมราคาเขานั่นแหละแต่ว่าเม็ดเขาเม็ดใหญ่อุดมสมบูรณ์มากเดี๋ยวเราจะไปตากแดดมันจะพ่นปากอ่านกบ่เนาะเดี๋ยวไปตากไว้หลังคาตานกสิบ่กินของเราบ่เนาะ ตากไว้หลังคาไว้ถ้าเฮ็ดแนวไว้ถ้าปลูก ปลูกรุ่นต่อไปเราก็จะเอาใส่หลังคาไว้ดีกว่าเนาะ นกก็หลายหลายเดะล่ะสิบ่มาคาบกินเบิดบ่คะ จะไปตากหลังคาไว้ก่อนเนาะเอาเอาเม็ดของเขานี่แหละ ไปทำพันธุ์ ลม เจ้าเอ๋ย ไฉน เลย ไม่มีวันหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้า ฝน ฝนสายลมช่วยพัดผ่านไป ฟองมันเยอะเนาะฟองมันเยอะเราก็ตักทิ้งออก มันสิได้สวยๆงามๆ เราใส่น้ำตาลไปแล้วเด้อพี่น้อง เกลือกับน้ำตาลนะคะแม่หอมจะ ไปหากะทิเนาะมาโรยนะคะทำเป็น เชื่อมเนาะเชื่อมฟักทองเชื่อม ไม่รู้ยายจะกลับมาไหมตอนเย็นเนาะเอาไปให้ตาที่ทุ่งนาก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปทุ่งนาด้วยเดี๋ยวพาน้องข้าวหอมออกไป เอาฟักทองไปให้ตา ก็คือใช้ถ่านเนาะตอนนี้เราใช้ถ่านเพราะว่ายายหอมจะ ตั้งหม้อไว้แล้วก็มากลับ กลับหนาลงอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คิดว่ามันจะ ไม่หวานเกินไปเพราะเรา เน้นเน้นที่ไม่ไม่ใส่ ไม่ใส่น้ำตาลเยอะเกินไปเนาะเดี๋ยวลองชิมดูกัน ไม่ค่อยหวานนะ ถ้าเชื่อมนี่มันก็จะต้องหวานหวานจังหน่อยนึงแต่ว่าเราก็ไม่เน้นหวานเท่าไหร่หรอกแต่ว่า เดี๋ยวเราคำนวณเบิ่งพี่น้องเราชิมเบิ่งก็ได้ น้ำตาลแตกก่อน เพราะว่าเราใส่น้ำเยอะเนาะ เพราะว่ายังหอมต้องเข้าไปเฮ็ดธุระในบ้านเนาะไปเก็บทำความสะอาดเดี๋ยวมาค่อยตักฟองออก เดี๋ยวมันสุกใช่ไหมล่ะเราก็จะทำกะทิโรยหน้า อืม เราไม่ต้องทำหวานเยอะเนาะเราไม่เน้นหวานเยอะ เดี๋ยวจะไปเอากล้วยอีก เครือหนึ่งหวีหนึ่ง มาเฮ็ดกล้วยฉาบให้น้องข้าวหอมกิน คือถ้าอยากกินอะไรก็หยิบกินได้เลยไม่ไม่อยากให้ไปซื้อขนมนะคะซื้อแล้วมื้อเช้ายี่สิบบาทแหละ เนาะก็เลยตอนแลงก็คือกินเป็นผลไม้ดีกว่าเป็นกล้วยหรือเป็นฟักทองเชื่อม ดีกว่าที่จะให้เขาแบบ เอ่อมีแต่จะไป ซื้อเขากินเนาะมันไม่ได้อะไรเนาะมีแต่ขนมแบบธรรมชาติมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้อาหารที่มีผลไม้หรือ ของธรรมชาติที่เราอยากให้เพิ่นกินเป็นกล้วยหรือเป็นฟักทอง แล้วก็ ถ้าเขาซื้อเขาจะซื้อของขนมกรุบกรอบ มันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์ เดี๋ยวจะไปเอากล้วยมาอีกหนึ่งเครือเนาะเอาอีกหนึ่งหวีเว้าผิดนะคะ เพื่อมาเฮ็ดกล้วยฉาบเชื่อมอีกหนึ่งชุดไว้สำหรับหลานเนาะ ให้เพิ่นกินเนาะนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะสิบนาทีแล้วสำหรับเชื่อมฟักทองเนาะก่อไฟขึ้นแล้วก็ทำต้มใส่หม้อเราเรา จะนึ่งแล้วก็ใส่ซึ้งเนาะนึ่งใส่ซึ้งก็ได้เนาะอีกชุดหนึ่งเราก็จะนึ่งนะคะ วันหลังเราค่อยนึ่งเพราะว่ามันเยอะยายหอมอาจจะไม่นึ่งแล้วทำวันหลังค่อยนึ่งเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ แล้ววันหลังค่อยนึ่งเนาะแต่ว่าวันนี้ทำเชื่อมเยอะแล้วนะคะครึ่งหม้อ แล้วค่อยไปหากะทิมาทำ แล้วก็ ใส่น้ำ น้ำเกลือลงไปแล้วก็โรยนะคะโรยลงไปในน้ำเชื่อม ถ้าเราชอบน้ำตาลเยอะเราก็ใส่แต่จริงๆยายหอมจะไม่เน้นความหวานมากเกินไปเอาแค่กลางๆนะคะ เอาแค่กลางๆแล้วก็ จะทำกับข้าวอาจจะตำส้มตำเนาะนะคะก็คือผักกระเฉดเยอะมากนะคะขอบคุณทุกการรับชมเดี๋ยวให้มันยุบเนาะพี่น้องนะคะมันยุบลงยุบยุบยุบแล้วก็ความน้ำลง น้ำมันจะบกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ค่อยกลับลงนะคะมันจะแห้งเนาะแล้วก็ตักออกมาได้เลย แล้วก็คอยตักฟองมันออกด้วยเด้อพี่น้องนะคะ ฟองฟองขาวๆนี่ตักออกเลย ตักทิ้มน้ำ มันบ่สวยเขาก็ตักออก ฟองมันเยอะเนาะเราก็ตักออก เกิดการตักออก ตักฟองออกนะก็จะสวยเนาะ จริงๆเขาแช่น้ำปูนเด้อพี่น้องนะคะแช่น้ำปูนสักสองชั่วโมงนั่นแหละแต่เราไม่มีน้ำปูนเนาะเดี๋ยวจะซื้อปูนใส่มาไว้อยู่ เวลาทำกับข้าวเราก็จะใส่กล้วยไม่ว่าจะเป็นฟักทองเชื่อม บวชฟักทอง หรือกล้วย กล้วยเชื่อมอะไรต่างๆเนาะน้ำปูนนะคะน้ำปูนขาว น้ำปูนขาวใสแช่แล้วก็ บ่ให้มันตกตะกอนเนาะ นะคะถ้ามีน้ำปูนเขาจะบีบมะนาวโรยใส่เพื่อให้ น้ำปูนมันไม่ตกตะกอนนะคะ เคล็ดลับเนาะเขาจะใส่มะนาวด้วยเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวใส่ก็ได้นะเพื่อไม่ให้น้ำน้ำตาลตกตะกอนเนาะ ใส่น้ำมะนาวบ่ให้น้ำตาลตกตะกอนเนาะพี่น้อง นี่แหละวิธีเชื่อม เชื่อมใส่น้ำตาลเนาะ เสร็จแล้วเราก็ ตักฟองออก ฟองออก เดี๋ยวมันก็จะออกความหวานเองเลยพี่น้องนะคะ ว้าว เริ่มจะหวานนิดหน่อยแล้ว เริ่มจะหวานนิดนึง หวานไม่เยอะเนาะ เพราะว่าเราใช้ฟักทองเยอะ แล้วก็ใช้น้ำเยอะเนาะ เดี๋ยวไปตัดกล้วยเนาะ เดี๋ยวจะลงคลิปนี้ก่อน แล้วก็ไปเอากล้วยจากอีกทีนึงขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวตำส้มตำบ๊ายบายสวัสดีค่ะ